ลุกลามทัวร์ลงใหม่ดาวิกาเจ้าตัวโพสต์รัวๆลั่นไม่มีทางเห็นด้วยกับการทรมานสัตว์แน่นอนไม่รู้รายละเอียดการถ่ายทำข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูดราม่าแฮชแท็กแบนแม่หยัวนะคะกับการถ่ายทำละครที่มีการวางยาสลบแมวซึ่งเสี่ยงอันตรายและก็มีดราม่าลุกลามถึงนางเอกของเรื่องอย่างใหม่ดาวิกาอีกคนล่าสุดเจ้าตัวเคลื่อนไหวรัวๆทีเดียวค่ะเธอได้รีโพสต์คลิปข่าวดาวิกา Official ที่ระบุข้อความว่าทางช่องออกมาอัปเดตอาการของน้องแมวเพิ่มแล้วตอนนี้น้องแมวสุขภาพแข็งแรงพร้อมกับบอกจุดสังเกตของน้องแมวเราผู้เป็นทาสแมวเห็นแล้วก็โล่งอกอัปเดตอาการน้องเรื่อยๆได้เลยนะคะและเธอยังรีโพสต์อีกโพสต์หนึ่งที่บอกว่าผลการตรวจสุขภาพที่รับรองโดยสัตวแพทย์ออกมาแล้วน้องแมวสำลีสุขภาพแข็งแรงดีนะคะก่อนที่นางเอกสาวจะโพสต์ข้อความชี้แจงถึงกระแสดราม่าร้อนแรงว่าขออนุญาตลบโพสต์บางโพสต์ที่รู้สึกว่าคำพูดของใหม่มันทำให้คนเข้าใจผิดไปในหลายด้านนะคะใหม่หาคำอธิบายความรู้สึกหรือพิมพ์ไม่เก่งค่ะขอโทษด้วยค่ะใหม่รอให้ทางผู้ใหญ่ออกมาพูดค่ะเพราะใหม่ไม่รู้รายละเอียดในการถ่ายทำมีหลายคนต้องการให้ใหม่ออกมาแสดงความคิดเห็นใหม่เข้าใจนะแต่ถ้าคนที่ตามใหม่จะรู้อยู่แล้วว่าใหม่เลี้ยงสัตว์มาทั้งชีวิตใหม่ไม่มีทางเห็นด้วยกับการทรมานสัตว์แน่นอนแต่ในส่วนนี้ต้องรอทางทีมงานออกมาอธิบายขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ